สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมการให้แนวทางหวยนะครับ วันนี้จะมาให้แนวทาง หวยลาวนะครับ วันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม 2563 นะครับ ครับสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่าน เดินทาง ไปไหนมาไหนปลอดภัย นะครับ จากโรคต่างๆนะครับ ช่วงนี้บ้านเราก็เป็นโรคเป็นภัยเยอะนะครับ อย่าลืม พก เจลล้างมือแล้วก็แมสนะครับ ปิดปากปิดจมูก เรา ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ใครเดินทางกลับบ้านก็อย่าลืมนะครับ ป้องกันตัวเองไว้ก่อน ถึงเราจะไม่ติดนะครับ เราอาจจะไปติด แถว ไหนก็ไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ว่าโรคมันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้โรคภัยเรามันเยอะนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับหวยลาวเราก็จะมีเลขเด่นนะครับ เลขเจาะเช่นเคย ก็คลิปหลายคลิปหวยหลายสูตรนะครับ ที่ทำลงไป ก็หลุดนะครับ ออกเฉียดบ้างนะครับ ไม่ตรงบ้างนะครับ ก็หลายคลิปหลายสูตรแล้วที่ทำลงไป ก็ช่วงนี้นะครับ หลุดบ่อยมากเลยหวยลาว ไม่เหมือนกับช่วงแรกๆนะครับ ช่วงที่ทำคลิปใหม่ๆ เข้าเกือบทุกวันนะครับ ทั้งหวยลาวทั้งฮานอยนะครับ เข้าบ่อยนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ที่ทำคลิปใหม่ๆ วันนี้นะครับ ผมก็เลย นำ สูตรเก่านะครับ ที่ทำแรกๆนะครับ มาเป็นแนวทางนะครับ ทำสูตรหวยในวันนี้นะครับ ไม่แน่นะครับ สูตรเก่าแรกๆมันอาจจะกลับมาเดินนะครับ เพราะว่าสูตรทุกสูตรที่ทำไป ก็ไม่เหมือนสูตรแรกนะครับ สูตรแรกเข้ากับทุกงวด สำหรับวันนี้นะครับเลขเด่น เรามี2ตัวนะครับ สำหรับเลขเด่นวันนี้ ผมจะขอเน้นนะครับ เน้นที่ เลขเด่นนะครับ เลขเด่น สายวิ่งสายรูดนะครับ เตรียมตัวนะครับ เพราะว่า สูตรนี้ ใครที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเข้านะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วนะครับ ตั้งแต่แรกๆ ก็เข้ากับทุกวันนะครับ แต่ช่วงหลังๆมามันก็ไม่เข้า มาครับมาดูสูตรนะครับ มาดูเลขเด่นนะครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหน หวยลาวนะครับ 28/12 ปี 63 เลขเด่น เลขเด่นนะครับ มีเลข 0 กับเลข 6 นะครับ 0 กับ 6 พี่น้องชอบตัวไหนครับ 0 กับ 6 ใครชอบตัวไหนนะครับก็จับเล่นตัวนั้นนะครับ 0 กับ 6 สำหรับ ถ้าจะให้ผมจับให้เลขตัวเดียวนะครับ ผมขอจับเป็นที่เลข 6 นะครับ ผมขอจับเป็นที่เลข 6 0 ก็เล่นได้นะครับ 6 ก็เล่นได้ แต่ผมชอบ 6 มากกว่า 0 นะครับ เน้นนะครับเน้นเลขเด่น สำหรับชุดเจาะนะครับ ชุดเจาะ2ตัวบนล่าง วันนี้ ชุดเจาะนะครับ2ตัวบนล่าง นี่นะครับ สำหรับเด่น0ก่อนนะครับเด่น0ก่อน 00 นะครับ 00 จะมาหรือเปล่านะครับ 02 นะครับ 03 ข้ามมา 09 เลยนะครับ ไม่แน่นะครับ 6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกันนะครับ สำหรับเด่น 6 นะครับเด่น 6 มาดูเด่น 6 กัน 60 นั่นไงนะครับมาแล้วนะครับ 0660 63 นะครับ 64 67 เลขเด่น 0 กับเด่น 6 ไม่ใช่ว่ามันจะมา 06 นะครับ มันอาจจะมา 6 กับตัวอื่น 0 กับตัวอื่นก็ได้นะครับ ถ้าท่านชอบวิ่งชอบรูดก็เอาไปรูดนะครับ เพราะว่าเพื่อความชัวร์นะครับ ถ้ามันเข้านะครับก็ได้เงินได้ทองนะครับมาใช้ในช่วงปีใหม่นะครับ แล้วก็อย่าเล่นเยอะนะครับอย่าเล่นเยอะเพราะว่าการคำนวณหวยที่ผมทำมันเป็นการคำนวณหวยจากตัวเลขย้อนหลังนะครับ มันไม่รู้ว่าหวยจะออกหรือเปล่านะครับงวดที่ตัวเลขที่ทำมานะครับ อาจจะหลุดก็ได้ก็ไม่ทราบนะครับ และก็ไม่สนับสนุนการพนันนะครับทุกชนิดนะครับ อยากให้สนับสนุนรัฐบาลของประเทศลาวนะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวชุด3ตัว800 802 803 809นะครับ ก็860 863 864นี่ตัวนี้สวยนะครับ864 867นะครับ864สวยนะครับตัวนี้ผมชอบจังเลยครับ864ก็นี่นะครับแนวทางหวยวันนี้เลขเด่นนะครับขอย้ำนะครับว่าเน้นเลขเด่นเน้นเลขเด่นนะครับเน้นเลขเด่นชุดเจาะถ้าใครชอบก็เล่นนะครับไม่ชอบคงเป็นไรนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับเน้นเลขเด่นนี่ก็คือแนวทางนะครับหวยลาวของวันที่28วันจันทร์นี้นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับไม่สนับสนุนการพนันนะครับทุกชนิดที่ทำมาก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแล้วก็อยากให้พยายามดูให้จบคลิปนะครับ เพื่อ จะได้สนับสนุนในการทำหวยนะครับ อาจจะมีหลุดมีเข้าบ้างนะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับ ปีใหม่ก็เที่ยวกันสนุกสนุกนะครับ สวัสดีครับ